สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับ โฟร์ ที อี พี ตอนพิเศษครับ อุปสรรคของการทำนานะครับ อีกหนึ่งปัญหาเลยที่เกษตรกรนะครับ พบเจอแล้วเป็นปัญหาอย่างหนักเลย นั่นก็คือเรื่องของวัชพืช ข้าวดีดข้าวเด้ง เราจะมีวิธีการการจัดการอย่างไรครับ วันนี้เราจะไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์การแก้ปัญหาเรื่องวัชพืช ข้าวดีดข้าวเด้ง เขาทำอย่างไรและมีเคล็ดลับอย่างไร เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้ครับเชิญเลยครับครับอ่าโอเค เรามาพบกับพี่วิรัตนะครับ มีประสบการณ์การย่อยนานะครับ
ครับ
อ่า ทั้งหมดกี่ไร่ของพี่วิรัต
ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดไร่
ครับ
นะครับ อ่า ได้มีประสบการณ์การย่อยนาเนาะ
ครับ
นะครับ ด้วยตัวย่อยสลายตอซังของเรานะครับ อ่า ยี่สิบเจ็ดไร่พี่เริ่มต้นยังไงครับ
วิทน้ำเข้านาก่อนครับ
อ๋อ วิทน้ำเข้านาก่อนเลย
ครับ
น้ำสูงประมาณไหน
ประมาณคืบหนึ่งครับ
ประมาณคืบหนึ่งอ่า
ประมาณแค่นี้ครับ
ประมาณนี้นะ อ่า ขังเข้าไปในนา
ครับ
อ่า แล้วมีการไถมีอะไรก่อนไหมช่วงนั้น
ตีเทือกเลยครับ
อ๋อ ตีเทือกหนึ่งรอบ
ฮะ ตีดินตีดินอ่ะ
อ่า แล้วก็เอาน้ำเข้าไป
ครับ
อ่า แล้ว แล้วก็ใช้ย่อยสลายอัตราส่วนอะไรยังไง
ก็ใช้ตัวย่อยสลายประมาณหกลิตร
นะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่เนี่ยนะเข้าไป
ต่อยี่สิบเจ็ดไร่ใช้ฉีดกันครับ ใช้เครื่องฉีด
อืม ฉีดเข้าไปในนา
ครับ
อ่า แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้กี่วันครับ
ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันที่ได้ ที่เราใส่ไปมีอะไรสังเกตได้บ้าง
สังเกตว่าฟางจะนุ่มครับ
อ่า เราไปจับดู
ตอซังกับฟางครับ
อ๋อ เราไปจับดู ฟางมันนุ่ม
ครับ จะนิ่มๆนุ่มๆอ่ะ
เออ
แล้วก็พื้นดินจะดำ จะย่อยสลายไปอยู่ในช่วงพื้นดิน
ครับ อ๋อ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรต่อ
และ แช่เม็ดพันธุ์
อ่า แช่เม็ดพันธุ์ไว้ก่อนเลย
ครับ แล้วก็ทำเทือก
อ่า ครับ
แล้วก็เตรียมหว่าน
อ่า ตอนนั้น
หว่านเสร็จแล้วก็ดึงน้ำออกทิ้ง
อ่า หว่านก่อนเหรอ
ปล่อยทิ้งครับหว่านก่อน
อ๋อ หว่านก่อนแล้วก็ดึงน้ำออกอ่า
ใช่
นะครับ หลังจากนั้นการแตกงอกข้าวเป็นไง
ประมาณสองวันครับ ข้าวหน่อจะแตกหน่อขาวเลย
อ๋อแค่สองวันเอง
ครับ
อ่า สังเกตได้ไงว่ามัน มันดีกว่า อ่า ย่อยกับไม่ย่อยดีกว่ายังไง
ที่ไม่ย่อยจะเป็นประมาณสามวันสี่วัน
อืม แต่นี่กระบวนการย่อยของเราเนี่ยทำให้การแตกงอกของเขาสองวันนี้สมบูรณ์มาเลย
ครับ สมบูรณ์สมบูรณ์
อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับ เพราะว่าการย่อยมันเพิ่มปุ๋ยในนาเรียบร้อยแล้วโอเค
ครับแล้ว
อ่ะ งั้นสรุปเลยว่า อ่า แปลงที่เราทำการย่อยเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบกับที่ไม่ย่อยเนี่ย ลักษณะของข้าวแล้วลักษณะของวัชพืช ข้าวดีข้าวเด้งมันต่างกันยังไง
ลักษณะของข้าวจะดีครับ ต้นใหญ่แตกกอ
อืม
แล้วก็มันจะสูง ไอ้ที่ว่าไม่ได้ย่อยสลาย มันจะต้นข้าวจะเตี้ย
เตี้ยกว่า
ครับ
อ่าอันนี้คือเราเปรียบเทียบ
ใช่เปรียบเทียบ
ในพื้นที่เดียวกันของเราเนี่ยนะปัญหาของวัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งนี่มันมันเป็นยังไง มันมันมันรบกวนการทำนาของเราอย่างไรบ้าง
ใช่ เพราะข้าวดีดมันตัวแย่งอาหารจากข้าวพื้นที่ซะส่วนมาก
อืม
ไอ้ไอ้ตัวนี้จะแข็งมากข้าวดีดเนี่ย
อืม
มันจะแย่งอาหารข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวเราต้นเล็ก
อืมแล้วก็ทำให้ข้าวมีเป็นข้าวปนอะไรเงี้ยนะ
อืมข้าวปน
อ่าทำให้ราคาข้าวของเราไม่ดี
ถ้าถ้าไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งข้าวก็อุดมสมบูรณ์
อืมนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเทสแล้วเป็นไงอ่าอ่ายืนยันอีกทีนึงว่าเราใช้ไปรอบแรกการย่อยสลายเนี่ย อ่าวัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ายืนยัน
ครับ
โอเคอ่ะอันนี้เป็นประสบการณ์จริงของพี่วิรัตเดี๋ยวเรามีภาพนะครับเดี๋ยวดูจากภาพประกอบที่ที่เป็นกระบวนการที่แกทำไว้นะครับซึ่งเราเก็บภาพไว้ก่อนหน้านี้เอาขอบคุณพี่วิรัตมากที่แชร์ประสบการณ์การย่อยนาดีๆจะใช้ต่อไปไหมแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่ามันดีไหมล่ะ
ดี
เออ <laughs> โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผ่านมาเกือบสามสิบปี เรามีประสบการณ์ความเข้าใจ